อันนี้พี่น้องเขาเรื่องเลยป่ะนี่ฮะ ไปไปไปจับขึ้นจับขึ้น
ตอกเลยตอกเลย
จับขึ้นใช่จับขึ้นใช่พี่น้อง
ฮะ
ขีดนี้อยู่หลังเสาพี่น้อง
เอ๊บ วางไฟตอกเจ้านะ
บ่ามันพอดีบ่เนี่ยเบิ่งกันเด้อกันเด้อ
บ่ามันบ่ามันเบิ่งอยู่บ่าน้อยบ่าใหญ่อยู่เต่าเต่าได้อยู่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้บ่ได้
ข้างนี้ไป
บ่ได้ก็เอาข้างนั้นนะ
เต่าอยู่
หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่บ่คุณลุง
มาแล้วง่ายง่ายทั้งนี้ขึ้นนะ
เกี่ยวกับบ้ามันนะบ่บ่
มันจะตอกแป้นใช้ได้นะ
อันนี้เนาะ นี่บ่
อ่ะ ลองดู
คือเก่าแล้วบ่บ่
บ่แล้วเจ้าได้เจ้าเจ้าเรามาที่ไหนตัวนั้นมันกว้าง
เจ้าน่ะไปทางนั้นแต่ว่าให้ง่ายทั้งนี้ขึ้น
เอาเอาขาอะไรก็ได้เอาเอาใช้เอาใช้เอา
แม่นแม่น
มันจะตอกแป้นใช้ได้นะ
เอาที่มันเหมาะสม
มันกงบ่
พอลูกแพทย์ได้
ตรง
กงเอาตัวใดมันเที่ยงกันอะไรเนาะ
เอ๊ะ
เออตัวนี้พอดี
อย่ามา
ให้ขีดมันนะขีดมันยังมือ
ปั๊บ
เออเออเออ
ปั๊บหมักซิป
เออเอา
ปั๊บมาชิบเลยพี่น้อง
บ่ดม
บอกเขานะ
ต้องเอาผ้ามาบากก่อน
บางไม้ก้อนตัวนี้นะ
บ่ล้มบ่ฮะ
บ่นี่มันมันบ่ตรงเลยฮะ
บากไว้ก่อน
บ่ล้มบ่
นี่ใช่ผ้าตัวนี้แป๊บเดียว
ผ้า
ถากถากถากกันนี่เอาผ้ามาเลย
ผ้าผ้าผ้าไม้
ถ้าผ้าที่เห็นอยู่นี่มาชิบได้ผ้านะ
นะอยู่ไหมพวกมันนะ
เอามา พอเพชรขอย่อย
จับลองผ้าไปเอาเลย
มาท่าน้ำ
มาทิปแล้ว
มาชิบมาชิบ
ไม้ไว้ไม้ไม้ไม้ไว้ก่อนเราต้องผ่าครับไม้
บ่บ่ท่าน้อยเดียวนะ
พี่พี่บองไพ่
มาชิบมาชิบนี่นี่นี่
มันเข้าได้อยู่ทางนี้
มันเข้าได้ยังมึงแน่บอบดมึงแน่
ฮะ
หนามเบี้ยวเบี้ยวบืดบืดมันบอกมาชิบบอกมันหาได้เนี่ย
หันใส่หันเสาแล้วใส่
เออหันวิดเสาวิดเสา วิดเสาเอา
เสียงรถไหม้บ่แพทย์
ลงมาแล้วพ่อแพทย์
วิดวิดเออ
ไม่บ่
มิดเนาะ
ได้แล้ว
เบื้องทางของนะพ่อลุง เคยได้มาหานะมาชิบได้เนี่ยทำได้
แม่นบ่ไม่บ่
เออนี่
รถจักรมา
ไปเทิงไปเทิงไปเทิงลงไปเทิง
โดนใดได้
แม่นบ่น่ะ
เออ
เดี๋ยวจักแล้วว่า
โดนใดคันหนึ่งนะ
ค่อยๆไม่ไปถึงเลยไหม
ตายแล้วบ่
เราไปเบิ่งกัน
เอาไปช่องมึงไป
บ่แม่นแล้วเพิ่นจอด
ไปเอารถออกทางนะ
แม่นบ่บ่บ่
เอา
คือจอดใช่นะเบิ่งดู
แม่นแล้วนะฮะ
ไปบอกทางบ่แพทย์
บ่บ่ยังกันเนาะ
เบิ่งค่อย ไข่หัวคักคัก
เพิ่นเข้ามาบ่ได้บ่บอกทาง
ล้มแล้วบ่
บ่ลงแล้วธรรมดา แล้วเจ้าทึกหรือว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ทางนะ
บ่ได้ขาดไหมฮะ
ถามมึงนั่นก็บ่
บ่ถือรถถือเลย
ตะปูก็มาด่ะ
ลงบ่ลงบ่
เอาถือ น้องให้ข่อยจะไปเอารถจักรออกก่อนจะล็อกคอบ่
บ่เราจะคัน
มันย่อไว้ดิมันย่อตัวนี้
เอารถก่อนกันเอาออกกัน
ตรงนู้น
มาเลยเด้อ
เออข้างข้าง
ยุ่งข่อยได้รถนะพ่อแพทย์บ่บด เราอยู่ให้แล้ว
ทางออก
ข่อยใส่พ่อ
เราอยู่ให้แล้ว
ข่อยไปล็อกคอแล้ว
บ่เราอยู่เข้ามาบ่ได้นะ เราอยู่เข้ามาบ่ได้มีแต่นั่นเลย ตกเลย ป้าลุงก่อนทาปูไม้ก่อนพ่อลุงแต่ปูไม้มาฮอดเลย ปูเก่าไว้นี่ก่อน อ้าพี่น้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้จะมาฮอดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ได้เที่ยวกลางรถก็ได้ เอาแจ็คดอกก็ได้ ฮะ
มันมันมีมันคันขาดได้มาพี่รถมาพี่ แม่นคันไฟขาด เก็บออกให้แล้วในไม้กระสิกนี่
เอาไปหมดเลยเนาะ
เอามาพี่รถหน้าเหรอวะ
เออ
สบายกว่า
ต่อได้บอกแล้วนั่นนี่นะ
ใกล้ไม่ต่อเด้อเด้อต่อนี่เด้อ มีแต่เอาไม้นี่เงื้องเงื้องออกหน่อยนึงนี่
ว่าหน้าเพิ่นเป็นหยัง
ต่อต่อบอกแล้วได้
ได้เห็นอยู่ดอกต่อได้เห็นอยู่
อย่างมาครบทีเดียว
เอาบาทนี้พี่น้องมา ในที่ชุดก็มาจนได้พี่น้องเลยสั่งสีไม้ ทางทีมงานก็รอถ่ายแต่จดแต่จ้อพี่น้องเลย เออมาฮอดเรียบร้อยป่ะนี่ฮะ
คือซาว
ไม่ย่างล้วนๆพี่น้อง
ซาวสี่
ขาดเด้ไม่แพ้เด้อ
กระจาดเนาะ มือได้กระจาด
เออคุณว่ามาพร้อมไทย
ทรายนะเพิ่นเอามาส่งบนอื่นบ่ทรายนะ
ฮะ
ทรายนะเพิ่นเอามาส่งบนอื่นทีแต่ว่าเพิ่นสิติดกระแตมานำบ่
เดี๋ยวนี้ผมมีใช้
ว่าพอดีเอามาพร้อมรถก็ขนาดนั้นนะ
โอ
แต่ว่าเพื่อนผู้อื่นอยู่
้ เพิ่นเอาทรายมาส่งบนอื่นแล้วเพิ่นจะเอาไม้กระจาดติดมานำ
มาเลยโดยโดยโดย
ตกพี่น้องไอ้บ้า
ฝนกับมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
ผมจะห้ามแล้วลงมาลง
ไม่จะมาลงเนาะ
เดี๋ยวลง
ระวังพ่อแพทย์พ่อแพทย์ไม้ตกใช้หน้าแข้งในทางหลังฮะ
นี่บ่
เออแม่นแม่นปลดลงกระถางตะปูไม้เด้
ตะปูไม่เหรอ
เอาแม่พ่อแพทย์ตะปูน้ำเพิ่นนะ
ตะปู
ฝนบ่มาดอกพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกแห้งดอก
ตะปูนี่เขาเอาไว้พื้นนี่ก็ได้ ไว้พื้นก็ได้
แม่น
ไว้ไว้อันลั่นจะไปแล้วเอาไป
ปะทอกถิ่นอยู่ที่หามาบ่เห็นอีก
เอาถิ่มบนอื่นไปเชื่องไว้บนอื่นแล้วเขาบ่เห็น
แม่นมีแต่เสียงว่ารถความสบายท่านมานี่
เชื่องไว้หันแค่นี้ ตะปู
ไปฮอดเลยเรื่อยๆ เจ้าฮอดวัดจะได้จะฮอดเขาเจ้าทางเครื่องละ
มาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะ
เพิ่นว่าฮอดวัดแล้วบ่อยู่อุ้ย
เฮ้
บนับวัดก็จะว่า
วนวัดแล้วเนาะ
ไปพบพี่บ้าในแคมทางอยู่
อยู่บ้านใช่
เอ้าผู้หญิงพี่บ้าเดี๋ยวยืน
ไปทั้งวัด
เออ แล้วไปกับไผน่ะ
ยักเราอยู่ผู้เดียวเล่าได้เรายืนอยู่หน้าวัดอยู่
ยืนอยู่ยืนอยู่หน้าวัดป่าผู้
เออพอแล้วพบอยู่
ครบแล้วยัง
เอา ปวดหลังยังเจ้า
แล้วยันเราหลังขึ้นรถนำ
เอาให้เราขี่มานำรถแล้ว
แม่นสิเพื่อน
เปื้อนจังได้
เพื่อนเพื่อนยากที่เจ้าเฮ็ดเอง
มันบ่เปื้อนดอกอันนั้นนะ
เฮ้ยเสื้อคนนี้เปื้อนเบิกกระโต้เลยเปื้อนเลย
บ่เปื้อนบ่เปื้อนเสือเฮานี่ไอ้เสือเฮานี่บ่เปื้อนนะ
เบิกกระโต้เลยเปื้อนเลย
เปื้อนจังได้เราเป็นคนจบดีอยู่
อุ้ยเขาจบดีเขาต้องนุ่งเครื่องงามไหม
อันเราบ่มีเนาะ
โอ้ยบ่มีกับบ่เป็นนั้นเห็นว่า
เราคนบ่เต็มสติสตังบ่
เออ
โอ้ย
โอ้ไม่งามเนาะ
ไม่ไม่แป้นงามขนาดพี่น้องไม่เส้นกับงามแท้
ไม่งามไม่งาม
สี่
ชื่อหลูหลาดงามครับ
โอ้ออกจากห้องผ้าก็ไปเป็นผู้เลยได้เลยนี่
สองสี่
ไม่เลยวะ
แปดสิบสิบสองสิบสามแผ่น
เนี่ย ต้องเช็คเบิ่งก่อนนะแต่ว่าจะแฟนจะสามแผ่นว่าแฟน
แม่น
เออพอสั่งสิบสาม
เอาไว้ใช่ดิ
เอาวางไว้แถว
สามแผ่น
อันนี้นะยอนยอนลงยอนยอนลงนี่รถ
นี้ก็ได้
ยอนลงวางข้างข้างบ่รถนี่แหละข้างตีรถนี่แหละ
ไว้ใกล้พอเสียเฮ็ดเลยเด้ บ่ไว้ไกล
บ่หาไม้ห้องกันบ่หัวหน้า
บ่ห้องก็ได้
บ่ห้องก็ได้บ่
มื้ออื่นก็ต่อ
มื้ออื่นก็ได้จับตอกละบ่บ่เข้าใกล้ไปได้ก็ได้
บ่เข้าใกล้ไปได้ก็ได้วางตีนเจ้าหันเออเยี่ยม
โอเค
เอาออกรถกระตุกเหลืองนี่
กระปุกกี่เดือน
มีหยังนี่ โป๊กขีเดือนบ่เทิดนี่ สามพี่น้องหาได้สามแผ่น
สาม
สิบสามไปนำ
หก
สามแล้วก็ห้าปะนี่ฮะ
แปดสิบสิบสองสิบสามโอเค
เป็น
ไม่เส้นนี่สามสิบ
ใจห้อนพูดอยู่ ฮะ เป็นยังไง
เมื่อยบ่ ใหม่มาฮอดแล้วพี่น้องใหม่มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ในการในการรอคอยของ เอฟ ซี หรือว่าในการรอคอยของทีมงานในที่สุดก็มาฮอดจนได้พี่น้องเนาะจังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสู้ๆต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชิแลพี่น้องจนค่ำจนมืดตอนนี้หายังบ่ได้กลับบ้านกลับเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ผมก็ส่งจนบื้นบุกป่าพาดงมานี่
เนาะ
เออ
โดยก็ขอบใจน้ำผู้ที่มาส่งหลายๆพี่น้องเอ้ย
ใจขอบใจจะได้ ผมบ่คืนก็ได้
เดี๋ยวจะได้ใต้
แม่นแม่นถือว่าเฮ็ดบุญในทานซอยกัน
ถ่ายคลิป
ทาง
จะได้ใต้แพทย์ มันมืดเด้
ทางผู้มาส่งก็ดี
แก่แก่สังกะสีนี่
มีหกฟุตแปดฟุตสิบฟุต
ฟุตแปดฟุตหกฟุต
สามอย่างสิบฟุตแปดแผ่น
แหมที่ฟุตแปด
เออแล้วก็มีหกกับแปดอย่างละสิบบ่
หกหกหนึ่งเก้า
เออหกหรือเก้าเก้าแผ่น
มีหกกันแหละเขา ทั้งหมดน่ะจะมีอยู่ สองห้า ห้าแผ่น
ก็หาบ่เออหกไม่บ่
เอาตัวนี้แปด ตัวนี้แปด
ไม่มาครบแล้วบัดนี้
แปดฟุตนี่สิบแผ่น
เออก็แล้วแล้ว
แปดฟุตชิป
เออ
เนาะ
บัวห่อหนา
ฮะ
แปดพูดนี้มีแต่แปดแผ่น
แปดแผ่นบ่
แปดแผ่นนี่ได้ สิบฟุตกับแปดแผ่น
ตัวได้สิบ
หกฟุตน่ะเก้า
ยากละแปดเบ้อนะ
นี่เหรอ
แปดแปดแล้วก็เก้า
เออ
เออ
เอาไปนับ
สองห้าแผ่น
เอาเบิ่งแต่ความจริงคือมันเกินกับมันขึ้น
แมนแมน
เออนับเบิ้งนับเบิ้งเอานั่นแหละ
ตามบินนั่นแหละบินและการบินนั่นแหละ
นับเบิ้งนี่ว่ามัน
นับก่อนก็ได้
มันเกิดก็เอาคืนมันบ่พอก็เอามามาตืม มาว่ากัน
เนาะต้องเช็คเบิ่งก่อนเพื่อ
เช็คเบิ่งก่อนนับเบิ่งเด้อบ่บอสทางไหน
เพื่อว่าซื่อสัตย์ต่อ
ตัวนี้แปดเนาะ
แปดแปด
แปดฟุตดิ
แปดฟุตนะนะ
แม่แม่
เออ
อ่าหกถือละ
มันกองไว้นี่น้ำกัน
พาตัวพี่น้องไอ้ในที่สุดบ่าวเทิดชาวใบก็จะได้เฮือนอยู่เป็นของตัวเองซะแล้วพี่น้องตอนนี้ยังบ่เห็นมาซ้ำจักไปจังใดเลย
ไม่งามได้ไม่นี่เนาะ ว้า ไม่ได้แบบเลย
ไม่ไม่แก่ได้ไม่สิบแปดนี่ ไม่จบอยู่
ไม่มีแต่แกนเนาะ
จบครับไม่แก่
ไม่ว่าไงว่าไม่แก่นะไม่ใหญ่
แม่นไม่แกนไม่มีอายุหลายแล้ว
ไม่หลายปี
แม่นมีแต่แกนล้วนๆพี่น้องเลย
เจ้าชื่อชื่อถึงช่วงไม่งามนี้
งามอยู่เนาะ งามอยู่
ซื้อก็ซื้องามเนาะ
โตเท่าไรใหม่ ที่แปด
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าพัน
เออนั่นก็ว่ามันรักแสนโลดใหม่
แม่น
ไม่จะเซ็นพ่อแพทย์
สามสิบ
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 โอ้นี่เด้
เราอยู่ส่วนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแพทย์เช็คเบิ่งก่อน
หามหามหามลงเลยเทือละสามเทือละสามก็
ตัวนี้ แปดคือกัน
ลงในรถคัน
หนึ่งหนึ่งสองสาม
งามแฮงงามแฮงพี่น้องเอ้ยใหม่นี่
สี่หก
งามแฮงเนาะบ่บดเนาะซื้อคักเอาหลุดเนาะ
แม่
เจ้าจะเอาไม้ชื่อแบบนี้บ่เมื่อเฮ็ดไม้แม่นว่าตี เพดอกเพดานเฮือนเจ้าน่ะบ่บดคืองามแท้ มอดบ่ได้กินได้แบบนี้ฮะ
แปดโอเค ตัวนี้เก้าบ่
จะได้เมื่อตีเพดานเนาะบ่บดเนาะถ้ามีเงินเนาะ เจ้าอยากได้อยู่บ่บด
สอง
ทันได้ทราบครับ
เพื่อนข่อยสาบอยู่ห่างยังบ่ทันแล้ว
หก แปดเก้าโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยครบ
ทาสีบ่ทันข้างในของข่อยยังห้องอยู่
ครบเนาะ
เบิดเงินซื้อก่อน
ครบแป้นนี่
เฮ้ยคนนี้
ไม่เห็น
เพื่อนเจ้าหลังมันใหญ่แล้ว
สองสี่หก แปด สอง
หลังใหญ่แล้ว เจ้า
เก้า
ง่ายปานใด
เฮ้ยครับ
ไปเปิดเอาลงก่อนจะนับ
ใหญ่อยู่
เพราะว่าอะไรครับ
มันยาวมันยาวอยู่
สิบเจ็ดคูณ คูณเจ็ดแปดห้าสิบ
โมเดิร์นบ่
ธรรมดานี่เลยเพื่อนสองชั้นเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่มีคือ
พี่น้องคักอยู่
เพื่อนใหม่เพื่อนมีบ้านเพื่อนเพื่อนมีบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านมีบ้านเพื่อน
แม่น
นั่นบ่
สองชั้น เพื่อนเพื่อนสองสามหลังผู้ใด
ราคาแพงนะแล้วให้ประเทิดมาแล้วให้เราอันนี้ เออ
แบกไปถิ่มบ่ได้
เพื่อนเมียเพื่อนไม่เฒ่านี่เพื่อนข่อยนี่
โอ้ยบ่ได้
โอ้สามหลังผม
ผมอ่ะ
ได้อยู่ข่อยไว้เฮ็ดเถียงนาเลยนะ
ไม่เห็น
โอ้
โอ้ยไม่งามสับ
แต่ว่า
เฮ็ดเรือน
เมียกับไม่เฒ่ามาอยู่เพื่อน
ไอ้เพดอกเพดานติดอันเพื่อนติดหยังก็ได้คักนะ
ของ
จะมีย่างมาเถอะวะ
ไม่ย่างไหม
เออ
โอ้ไม่งามเนาะ
เออแจ้งมาดี
ถึงไม่งามเถอะนี่
แจ้งเนาะ
ได้แบบคักเลย
แค่
แจ้งงามเนาะเรื่องมุ้งเนาะ
โอ้เดี๋ยวมามากบอก
แม่นเห็นนกกี่ซิว
โอ้ยครับครับครับกองอันนี้
เห็นนกกี่ซิวพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเห็นหมดที่
กล้องกล้องมาบดกล้องขอดมือเด้อคือกระดงกระพัน
กล้องกัน เออ
โอเค
นะ ราคานี่บ่แม่นน้อยแล้วนี่โทรศัพท์นี่เนาะ
เออ
หกห้าสามสิบ
หาสามสิบ
แถวละหก
เหลือแต่ผักกระจาด
หาแถว ยังเดือแต่พากระจาดเนาะ
บอล
เงินคำกับแก้วได้ฉาพ่อแพทย์จ่ายเพิ่นเบิดดับบ่
เอาสี่ห้าบริสามสิบตัว
เอาไปได้มื้ออื่นบ่จะเอาเงินหรือว่าจะได้
สี่ ฮะ คุณว่าให้ใจใจเรื่อยก็ได้แล้วแต่
บ่แล้ว
ถ้าข่อยว่ามื้ออื่นพุ่นเลย
หรือว่าใจ
มาอื่นจึงเอาก็ได้มันนี่มันค่ำแล้วมื้อ
ฮะ
มือมือนะพากระจายมาแล้วก็เอาเลย
น่ะมา
เบอร์ถามครับ
ก็ได้
ตามมึงดู
ถามถามเจ๊เพิ่นเบิ่ง
เพราะว่า มื้ออื่นยังสิมาส่งอยู่เด้
เรื่องเงินนี่บ่มีปัญหาแม่นบ่พ่อแพทย์
แม่น
เต็มธงไพ่เลยอยู่ดีฮะ
ว่าดอกเฮ้ย
แล้วเพื่อนกันแล้วก็เป็นทอยขายเครื่องขายให้เพื่อนนะ
เออแต่ถามเบิ่งเพิ่นก็ไปหมุนเนาะ
เออเขาปกติเพื่อน
เงินหมุนเงินหมุน
เขา เขาเคยรู้จักสภาพเอื้อยตัวเอง
แม่นเพราะว่าเขาได้จ่ายไปแล้วครึ่งหนึงอะนะ
แต่ว่ายังสามล้านป้ายดอกคนว่า
แม่นสามล้านสามล้านกับ
วัยรุ่น
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
รวมทั้งเบิดหลายปานใดมูลค่าทั้งเบิด
หกล้านไป
หกล้านปลายแต่ว่าเพิ่นว่ายังอยู่สามล้านปลายแล้วบ่นะ
เบิ่งน้ำบินพ่อเพชร
แม่น
เพราะว่าเพิ่นนั่นบินในคือเก่าได้ใบหนึ่งเด้
รู้สึกเมื่อยมากเลย
แม่น
ขับรถ เมื่อยขนาดนี้
ว่ามื้อนึงทำไปแก่ปูนมาในเมืองกะเต็ก
เจ้า
เทื่อละห้าสิบสอบโอ้ มาแล้วเราเธอไปเหยียบบล็อกอีกแล้วโอ้ตีดินบล็อกอีกเต็กเข้าไปอีก
สิลงเบิด
นั่นน่ะพ่อลูกแพทย์
ไม่ลายปานนี้เนาะ
ไม่หลายปัน
เอ้ยเอ้ยจะได้ให้เอามือเลยบ่เงินเนี่ย โอ้เพิ่นให้มือเลยเพิ่นจะขาปูนให้เพิ่น
เพิ่นให้เอา
มาจ่ายเงินครับ
เอามือเลยพ่อเพชร
ฮะ
อ่ามีแต่
เพิ่นให้เอามือเลย
นี่เพิ่นส่งกับพ่อ
โอเค
ลูกขอเงินน้ำลามาในเด้อเพราะว่าอันมื้ออื่นน่ะเราสิเอาไปส่งดอกเราสิไปส่ง
แล้ว
ประมาณจังโมง
ประมาณจังโมงพากระจาดสิมาหอนนะ
สิประมาณสิบโมงอ่ะ แปดแผ่น
ยังจะไม่พาเออยังจะไม่เหี้ย
แปดแผ่นเลยวะ
แม่นแปดแผ่น
เออประมาณประมาณบ่เกินเที่ยงหรอก
บ่เกินเที่ยงก็พอดีแล้วเฮาแล้วเนาะอันนี้เนาะเฮาใส่ไม้จะอย่างแล้ว
บ่เกินเที่ยงเนี่ย
บ่ให้กายเที่ยงน้อยเนาะ
กันมาผู้เดียว
เออได้เลย
เพราะว่าจะเฮาเอาขึ้นแล้วก็สิได้มุงแล้วก็จะแอมเลยนะ
อืม
จ่ายเงินเพิ่นพ่อแพทย์เพิ่นก็พาเมื่อยามฝนตก
โอ้ย ยากทางเมืองเขาพูดเลย
พ่อนี่แหละผมรถจักรลาวรถฮุนไดนี่ยาก
รถคนใดก็โอ้ยเบนเบนข้างบ่มีก็เปียกคือเขา
พอรถแขกจ่ายเงินค่าไม้ก้อนโต
เป๋าเงินก้อนโตพี่น้องนี่ครับเป็นปึกเป็นปึกนี่ครับพี่น้องเป๋าพ่อแพทย์ พอลูกแพทย์พี่น้องเงินหลาย
ตายไปถา
เห็นบ่
กระตึบอยู่
เป็นตึ๊บเป็นตึ๊บเป็นตับเป็นตับพี่น้อง
พอดีมีไปหาซิบ่พอแผดยืมก่อนนะ
บ่อึดเหลือไปหาสิ
อ๋อจัดโอ้ขึ้นหลายดิฮะ
เงินบอกเบาลิมีตั้งแต่ใบห้าสิบ
เนาะ
สองสามใบนี่แหละ
ช่อยสบายหนึ่งบ่
นับก่อนนับก่อน
นับเบิ่งเด้อนับเบิ่งก่อนเด้อ
เหลือหนึ่งช่วงเนาะ
มันเดือดจังชง
กันกายแล้วเลยวะ
คันกายเลยส่งคืนคันบ่พอเลยถามเอาแม่นบ่พ่อแพทย์
มันบ่พอละเมื่อเลยก็ได้
แม่
พอแห้งเลยเจให้ทางนั้นเนาะ
เห็นกันเฮียอีกแล้วปกติวะ
เป็นโทษนะเจ้าเพิ่นบ่ได้เชื่อได้เนาะเพิ่นว่า
โอ้ยเราไปกินเบียร์แล้วเหรอวะ
ขอให้เฮาเฮานับ
ใส่ถุงมือนับก็เป็นเนาะ
โอเค
โอเคแล้วบ่
เดี๋ยวนี้ แซ่บมะลิเนาะ
แซ่บมาเลย
โอเคแล้วบ่เงินน่ะครบแล้วบ่
โอเคเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
ได้หลายคนบึกทักทาง
หนึ่ง
เอามาเฮ็ด
ถอยกัน
หนึ่งล้านกับห้าสิบพัน
หนึ่งล้านครับ
เอ้ยสามล้านกับห้าสิบพัน
สามล้านห้าสิบพัน พอไปทุกที่แล้วบัดนี้ฮะ
เจ้าเว้าว่าซั่น
ย่านย่านหมู่ว่าว่าเพิ่นจ่ายเงินหลายเพิ่นก็เลยว่าน้อยพอแพทย์
เอิ้นเจ้ามาเฮ็ดแต่เช้าก็ได้ ไม้มาครบแล้วเนาะ
แต่ว่า
มันมันพิสูจน์นะมัน
พอ พอพอได้กินเอ็มร้อย
เด้อเด้อนี่ครับก่อนเด้อเด้อ
แสนหนึ่งสองแสน เ
เบิกบ่
กินเอ็มร้อยเนาะแจ้งแจ้ง
อืม
มาแต่เช้าวันทุกเจ้าอยู่ดอก
โดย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 
ก็มาแต่เช้าแล้ว รอค้ามีเรื่องของแม่
เอาเดี๋ยว ค่อยๆจบคลิปแล้วจะว่ากัน
แม่นบ่
เด้อ ปัดเมื่อก่อนก็ได้ เอาลูก
ตอบก่อนหรือว่า โยก่อน
ฮะ
โยบอกว่าจะตอบผู้เช่าว่าจะตอบ
เช้าหรือบอกก็ได้ได้แต่
เอาพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วบัดนี้ฮะ
ก็ สองนาทีคุณบอก ตอกแล้วจ้ะนะ
ไปไปถอยถอย ป้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ไม่ก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกับมีแต่ต่อไปนี่ก็ทางทีมงานเฮาก็สิได้พากัน ซอยกัน เฮ็ดหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซอยกันเฮ็ดซอยกัน ตอกไม้หรือว่าซอยกันจับหั่นแหละให้ทางสาวใบบ่าวเทิดเพิ่นได้อยู่ได้เซาเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็สิมาแล้วฟ้าดังตึกตั้งตึกตั้งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไผก็สิขอตัวโจ้คลิป ไว้แล้วก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนก็สิลงมาแล้วเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนแหละเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไผขอตัวโจ้คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุคนพี่น้อง